เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันพุธที่ 23 กรกฎาคมครับวันนี้กลางสัปดาห์แบบนี้ก็ยังอยู่ในฟุตบอลยุโรปครับรอบคัดเลือกครับไม่ว่าจะเป็นถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือถ้วยเล็กอย่างยูโรปาลีกครับก็วันนี้ครับก็จัดไปเลยครับ4คู่เน้นๆครับในฟุตบอลยุโรปรอบคัดเลือกครับส่วนอีก2คู่วันนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศครับในฟุตบอลยูโรของผู้หญิงครับ แล้วก็1คู่ครับบอลฟินแลนด์วันนี้ฟุตบอลก็ต้องบอกว่า จะถามว่ามากไหมก็มากครับจะถามว่าน้อยไหมมันก็ไม่น้อยขนาดนั้นครับก็ต้องบอกว่ายังมีทีเด็ดให้รับดูรับชมกันอีกเช่นเคยครับก็วันนี้จัดไป6คู่เบาๆครับก็ต้องเบาครับเนื่องจากเมื่อวานครับก็ต้องบอกเอากันตามตรงเลยครับฟุตบอล โอ้โหแม่งโคตรเพี้ยนเลยครับสำหรับบอลเมื่อวาน ที่จัดให้ทุกคนครับโอ้โหบอลครับเมื่อวานครับ ยิงไม่ถึงบ้างโอ้โหบอลลอง มาเฉยเลยครับสำหรับเมื่อวานครับให้ลองก็เป็นบอลต่อเข้าให้บอลต่อเข้าก็เป็นบอลรองเข้าครับบอลโดนใบแดงอีกโอ้โหก็ต้องบอกว่าเมื่อวานครับไม่ต้องสืบครับเละจริงๆครับผลงานของเมื่อวานครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานมา3วันดีต่อเนื่องครับเมื่อวานหลุดเฉยเลยครับก็ตามนั้นแหละครับผลงานของเมื่อวานก็ทุกคนก็ ไม่ต้องไปสนใจมันครับสำหรับเมื่อวานกลายเป็นทีเด็ดชาวสวนไปเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็เอากันตามตรงก็แก้ตัวใหม่ครับผม ฟุตบอลครับมันก็ต้องมีวันที่ดีบ้างวันที่แย่บ้างครับก็ต้องยอมรับครับแต่ถามว่ายอมไหมไม่ยอมครับ ก็ ไม่ต้องไปหนักไปเน้นอะไรมากก็เบาๆครับก็คือ ให้มันพอสนุกพอครับช่วงนี้ครับรอบอลลีกใหญ่ๆเปิดรับรองกลับมาเฉิดฉายแน่นอนครับก็วันนี้ครับเราไปลุยกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคูบิ04พบกับซาลอนคู่นี้เป็นฟุตบอลลีกดิวิชั่น2ของฟินแลนด์เตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราคูบิ04นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับ PK 35วันด้า 1-1 ตอนนี้พวกเขาอันดับ5ครับกลางตารางคะแนน15นัดที่ผ่านมา22คะแนนส่วนซาลอนทีมเยือนวันนี้นัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับ TPS ตูคู 3-2 ตอนนี้อันดับบ๊วยของตารางคะแนนอันดับ10 15นัดที่ผ่านมาเพิ่งจะมี6คะแนนเท่านั้นเองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นซาลอนครับที่ชนะคูบิไปได้2-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นคูบิเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ก็เข้าใจได้ครับทีมกลางตารางเจอกับทีม อันดับบ๊วยของตารางคะแนนครับคูบี04ฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่าหนักไปทางเสมอครับ5นัดหลังสุดในฟุตบอลลีกของพวกเขาเสมอไปสัก3นัดครับชนะ1แพ้1ครับจะถามว่าฟอร์มโอเคไหมมันก็โอเคครับในระดับของพวกเขาครับเป็นทีมกลางตารางครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ของพวกเขาโอกาสที่จะเลื่อนชั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะลิบหลี่พอสมควรครับเพราะคะแนนห่างจากโซนข้างบนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับฤดูกาลนี้ของพวกเขาก็คือประคองตัวเอง และก็ทำคะแนนให้มันสูงๆไว้ครับเพื่อ มันจะมีช่วงที่ทีมข้างบนเขาอาจจะสะดุดหรือตัวเองครับ top form ขึ้นมาครับก็เป็นไปได้ครับก็ต้องพยายามให้ อันดับของตัวเองมันดีที่สุดครับแล้ววันนี้เจอกับอันดับบ๊วยอย่างซาลอนที่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้สุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับที่จะตกชั้นค่อนข้างจะสูงครับที่จะต้องลงไปเตะในดิวิชั่น3ฤดูกาลหน้าครับทั้งฤดูกาลผ่านมาครึ่งฤดูกาลแล้ว15นัดที่ผ่านมาโอ้โหชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่ายากพอสมควรครับสำหรับฝั่งทีมเยือนซาลอนที่จะไม่ตกชั้นฤดูกาลนี้ เอาตรงๆก็ยังไงผมก็มองว่าพวกเขาตกแน่นอนครับวันนี้ครับไอ้ถามว่า3คะแนนวันนี้เป็นของใครผมมองว่าคูบิ3แต้มวันนี้โอกาสที่จะได้สูงจริงๆครับเจ้าบ้านวันนี้คูบิ04ครับแต่ช่วงหลังก็ต้องบอกว่ายิงใครไม่ค่อยขาดเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าวันนี้จะกินราคานี้ได้ต้อง2ลูกขึ้นไปก็ต้องบอกว่าเหนื่อยจริงๆเหมือนกันครับเพราะช่วงหลังของพวกเขาคูบิก็ยิงค่อนข้างน้อยครับ แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมันก็มีโอกาสพอสมควรนะเพราะทีมเยือนมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ ต้องแลกแล้วครับถ้าไม่เอาตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปเอาตอนไหนแล้วครับบอลวันนี้ครับ ทั้ง2ทีมครับ มีโอกาสครับที่จะจบลงด้วยสกอร์สูงมากจริงๆครับเพราะเกมรับของทั้ง2ทีมไม่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นทีมที่เสียประตูเยอะด้วยกันทั้งคู่ทั้ง2ทีมครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างคูบิ04ครับทั้งฤดูกาลก็เสียไปแล้วครับ28ประตูครับส่วนซาลอนทีมเยือนเองก็เหมือนกันครับเสียไปแล้ว28ประตูเท่ากันครับเราไปดูที่ลูกเสียของทั้ง2ทีมเสียประตูค่อนข้างจะมากครับแล้ววันนี้ครับถ้าเม็ดแรกมาไวครับเม็ด2เม็ด3เม็ด4ผมมองว่ายังไงมันก็ตามมาครับไม่น่าจะรอดครับคู่นี้ไม่มีทางจะจบ 0-0 ครับมีโอกาสสูงครับที่จะจบลงด้วยสกอร์สูงเผลออาจจะจบลงด้วยครึ่งแรกด้วยซ้ำไปครับครึ่งแรกอาจจะมีให้เห็น2เม็ด3เม็ดครับทำไมถึงชอบสกอร์สูงครับคู่นี้ก็เพราะว่าเกมรับของทั้ง2ทีมมันรั่วนั่นแหละครับไม่มีอะไรให้ต้องคิดมากครับอาจจะไปต่อเจ้าบ้านผมก็มองว่ามันต่อแพงเกินไปครับอาจจะยิงไม่กินราคาครับอาจจะไปลองทีมเยือน วันนี้ทีมเยือนอาจจะเละเทะก็ได้ก็กลัวทั้งสองฝั่งครับถ้าจะเล่นต่อรองครับง่ายๆเลยก็ไปราคาสกอร์สูงครับไปทายสกอร์เงี้ยมันง่ายที่สุดครับมันกว้างที่สุดครับจะจบลงเท่าไหร่ไม่รู้ครับขอแค่ให้มันยิงกันเท่านั้นพอครับสำหรับคู่นี้คู่แรกครับยืนพื้นครับไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับ คู่ที่ 2 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างซีล่า FK พบกับไฮดูสปิดคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับตามเวลาบ้านเราซีล่า FK ครับทีมจากอาเซอร์ไบจันนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับคาราบัค 4-0 ในฟุตบอลกระชับมิตร ในส่วนของไฮดูสปิดครับทีมจากโครเอเชียนัดล่าสุดกระชับมิตรเหมือนกันครับแพ้ให้กับ LASK ลินไป2-1 คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่โคจรมาเจอกันราคาวันนี้ครับเปิดมาเป็นไฮดูสปีดต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่ง ซีล่า FK ครับ ทีมจากอาเซอร์ไบจันวันนี้ไม่ได้ลงเตะที่สนามของตัวเองครับต้องใช้สนามกลางครับเพราะสนามของพวกเขาไม่ได้มาตรฐานตามยูฟ่าครับทำให้ต้องเล่นสนามกลางก็เข้าใจได้ครับทีมจากอาเซอร์ไบจันฟุตบอลยังไม่บูมเท่าไหร่ครับอาเซอร์ไบจันครับถ้าในนามทีมชาติเราก็จะรู้จักกันดีว่าเป็นทีมหมูน้อยของยุโรปแล้วครับ เป็นทีมจอมแฉกแต้มทีมหนึ่งเลยครับสำหรับ อาเซอร์ไบจันครับแล้วฟุตบอลลีกของพวกเขาก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรขนาดนั้นนะครับก็มองแล้วว่าไฮดูสปีดครับทีมจากโครเอเชียครับที่ต้องบอกว่าเล่นในลีกก็ต้องเจอแต่สิงสาราสัตว์ครับทีมค่อนข้างจะแข็งนะครับความเข้มข้นของลีกก็ค่อนข้างจะ แข็งกว่าด้วยครับตามมาตรฐานแล้วคู่นี้ผมมองว่าทีมจากโครเอเชียวันนี้ ค่อนข้างจะ ดูดีกว่าครับไฮดูสปีดครับ แต่ราคาวันนี้ครับค่อนข้างจะเอะใจนิดนึงครับเปิดมาต่อแค่ปอปาเท่านั้นเองครับมันเหมือนเปิดมาถูกไปครับคือทำไมเปิดมาแค่นี้ครับทั้งที่ว่าไฮดูสปีดเป็นต่อเยอะพอสมควรครับแล้วก็ไม่ได้เตะที่บ้านของซีล่า FK ด้วยครับเตะที่สนามกลางด้วยครับแต่ไอราคาเนี่ยมันบางทีมันก็หลอกเราเยอะพอสมควรก็เสียท่ากับราคาครับไอ้คำว่าต่อถูกเกินไปต่อแปลกเกินไปอย่างเงี้ยครับมันก็หลายคู่ครับก็คือไม่สนใจแล้วครับคู่นี้ครับคือราคามันจะมาแค่ไหนก็แค่นั้นผม จะวิเคราะห์ตามฟอร์มครับวิเคราะห์ตามความเป็นไปได้แล้วกันครับจะถามว่ามันแปลกเกินไปมันก็ไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นนะครับ ซีล่า FK ครับก็ ผมมองว่าถ้าในฟุตบอลลีกของพวกเขาก็ผลงานค่อนข้างจะโอเคครับแต่ในเวทียุโรปพวกเขาครับ ประสบการณ์ค่อนข้างจะน้อยครับเวลามาเจอกับยักษ์ใหญ่ทางยุโรปก็มักจะไปไม่เป็นตลอดครับไฮดูสปีดครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับได้โควต้าครับจากลีกโครเอเชียมาครับก็ต้องบอกว่า ก็ต้องเอาครับไปคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ยังดีครับถ้าไม่ได้ไปถ้วยใหญ่ครับวันนี้พวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือครับอยากจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีก่อนครับแล้วค่อยไปว่ากันนัดที่2ที่บ้านของพวกเขาอ่ะ ผมมองแล้ว พวกเขาเป็นต่อครับ มันอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับวันนี้ครับจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้หรือเปล่าไอ้รูปเกมผมมองครับน่าจะเป็นไฮดูสปีดเนี่ยที่ครองบอลครองเกมเข้าทำมากกว่าอยู่แล้วครับเนื่องจากตัวผู้เล่น ความเข้มข้นของฟุตบอลลีกครับหรืออะไรต่างๆผมมองว่าพวกเขาเหนือกว่าชัดเจนครับก็ติดแค่ไอ้เรื่องราคานะครับที่มันจะหลอกหรือจริงไม่รู้ครับไม่สนแล้วครับไอ้เรื่องราคามันก็เป็นสิ่งสมมุติที่ทำให้เรากลัวเท่านั้นเองครับคู่นี้ก็ขอวิเคราะห์ตามฟอร์มตามความเป็นไปได้ครับตัวนักเตะตัวผู้เล่นแบบแผนที่เคยเห็นเล่นกันมา ผมชี้ไปที่ไฮดูสปีดครับปอปาวันนี้ครับถ้าเต็มที่พวกเขาถ้าเสมอก็เสียครึ่งครับก็ไม่ได้เสียเต็มอะไรก็ยังได้ไปต่อครับก็คู่นี้ยังไงก็ต้องอยู่ไฮดูสปีดครับจะไปลองตามราคาไอซีล่าเอฟเคผมมองว่าโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับไม่รู้จะเอาเหลี่ยมไหนมุมไหนมาชนะไฮดูสปีดวันนี้ครับสำหรับคู่นี้คู่ที่2ครับยืนพื้นครับไปที่บอลต่อครับต่อไฮดูสปีดทีมจากโครเอเชียครับที่ราคาปอปาตากลมๆครับ คู่ที่3ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างซินเคบอกพบกับ KR คูเลลี่คู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกคู่นี้ลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราซินเคบอกนัดที่ผ่านมาของพวกเขาเล่นในฟุตบอลลีกนัดเปิดสนามของเดนมาร์กบุกไปแพ้ให้กับบอลบี3-0 ในส่วนของ KR คูเลลี่นัดล่าสุดเล่นในบ้านของตัวเองครับในฟุตบอลลีกของไอซ์แลนด์ครับพวกเขาสามารถชนะอาคราเนสไปได้2-0 คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมครับที่โคจรมาเจอกัน ราคาวันนี้เปิดมาเป็นซินเคบอกต่อที่ราคา2ลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะโหดจริงๆครับเปิดมา2ลูกครึ่งครับสกอร์สูง3ลูกครึ่งโอ้โหต้องยิงกัน 3-4 เมตรนู่นเลยครับจะได้กิน2ราคาเนี่ยครับโอ้ซินเคบอกเจ้าบ้านต่อเยอะเหลือเกินครับทีมจากเดนมาร์กครับ โอ้โหเข้าใจครับว่า ฟุตบอลลีกของเดนมาร์กกับไอซ์แลนด์มันต่างกันพอสมควรครับแต่ฟอร์มของซินเคบอกไม่ไหวจริงๆครับช่วงหลังครับ ทั้งในกระชับมิตรทั้งนัดเปิดสนามที่ผ่านมาเนี่ยครับไม่ไหวจริงๆครับนัดล่าสุดก็โดนถล่มเละถึง3-0ครับโอ้โหเปิดหัวในฟุตบอลลีกก็ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห แล้ววันนี้ต่อเยอะด้วยครับจะเอาอะไรมายิงครับสำหรับซินเคบอกวันนี้ครับบอลเตะกัน2นัดวันนี้เล่นที่บ้านของตัวเองก่อนก็อยากจะได้ผลการแข่งขันที่ดีครับก่อนที่จะนัดที่2น่ะจะไปเตะที่บ้านของเคคูเลลี่ครับเคคูเลลี่ก็รู้ตัวเองดีวันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นรองพอสมควรครับวันนี้ครับมาเยือนก็ขอให้ไม่แพ้ไว้ก่อนถ้าจะแพ้ก็ขอให้แพ้น้อยไว้ก่อนครับแล้วนัด2ครับค่อยไปวัดกันที่บ้านของตัวเองก็ยังไหวก็ยังได้ครับนี่ก็จะประมาณนี้ครับทั้ง2ทีมก็จะคิดประมาณนี้ครับรูปเกมครับแน่นอนครับจะเป็นซินเคบอกเจ้าบ้านเนี่ยนะครับที่จะเป็นฝั่งครองบอลครองเกมเข้าทำใส่ เคคูเลลี่แน่นอนครับ แต่ด้วยราคามันเปิดมา2ลูกครึ่งเนี่ยโอ้โหมัน มันต้องยิงก่อนครับยิงก่อนแล้วต้องยิงเพิ่มครับแต่ถ้าโดนทะลึ่งอ่ะทะลึ่งโดน KA คูเรลี่ยิงก่อนผมมองว่ายากจริงๆครับที่จะเอาคืนน่ะ แน่นอนครับวันนี้จะเป็นการวัดกันเลยครับระหว่างเกมรุกของซินเคบอกกับทีมจากเดนมาร์กนะครับกับเกมรับของ KA คูเรลี่ทีมจากไอซ์แลนด์นะครับ โอ้โหจะยิงถึง3ลูกไหมครับฟอร์มการเล่นอย่างนี้ครับตั้งแต่กระชับมิตรมาผมมองว่า ซินเคบอก มันยังไม่ลงล็อกครับยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ผมมองว่าพวกเขาน่าจะใช้เวลานานกว่านี้ครับนานอีกหน่อยครับว่ากว่าจะเข้าขาลงล็อกกันนะครับไอ้ถามว่าวันนี้จะชนะไหมมันก็มีโอกาสชนะเพราะพวกเขาค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับแต่ถามว่าจะถล่มทลายไหมจะยิงเป็น 3-4 เม็ดไหมตัวผมมองว่าไม่ครับไม่น่าจะยิงขาดครับ KA คูเรลี่มาถึงตรงนี้ได้พวกเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับพวกเขาเป็นตัวแทนจากไอซ์แลนด์ครับถึงแม้จะเป็นถ้วยเล็กครับ แต่ในฟุตบอลลีกเนี่ยของพวกเขาอ่ะ ก็โอเคครับก็ไม่ได้ฟอร์มหวือหวาอะไรครับแต่ไอจะมาแพ้ถึง3เม็ดผมมองว่าพวกเขาก็ คง ไม่อยากจะแพ้ขนาดนั้นเหมือนกันนะผมมองว่าไม่ถึงครับคู่นี้ถ้าจะเป็นเจ้าบ้านชนะเต็มที่สุดๆจริงๆนะ ถ้าตามที่ผมคิดวิเคราะห์ไว้จากฟอร์มการเล่นนะผมให้เจ้าบ้านชนะแค่2เม็ดครับผมมองว่าไม่ชนะถึงราคาแต้มต่อ2ลูกครึ่งครับโอเคครับถ้าได้ยิงนำก่อนครับ ช่วงต้นเกมแล้วไหลแบบนั้นผมไม่ว่าครับแต่อาคูเรลี่ทีมเยือนนะเขารู้ตัวเองดีครับเขามันเน้นตั้งแต่ต้นเกมแล้วผมมองว่า ผ่านไปช่วงแรกของเกมถ้าอาคูเรลี่ไม่เสียประตูก่อนครับรูปเกมเนี่ยมันจะเข้าทางพวกเขาเต็มๆและจะกดดันเจ้าบ้านซินเคบอกแน่นอนครับผมมองว่าวันนี้ครับขออยู่บอลรองเลยคู่เนี่ยผมมองว่ายังไงก็ช่างครับไม่น่าจะยิงถึงแต้มต่อครับเผลอๆครับ KA อาคูเรลี่จะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำไปครับสำหรับคู่นี้รอง KA อาคูเรลี่ทีมเยือนที่ราคา2ลูกครึ่งครับเหตุผลง่ายๆครับต่อแพงเกินไปครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง เอสเคบานพบกับเร้ดบูลล์ซัลซ์บวร์กคู่นี้เราข้ามมาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับเป็นถ้วยใหญ่ของยุโรปครับ คู่นี้ลงเตะกันเวลา เที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรา เอสเคบานทีมจากนอร์เวย์นัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับ KFUM ออสโล2-0ในลีกนอร์เวย์ ในส่วนของฝั่งทีมเยือนวันนี้ครับเร้ดบูลล์ซัลซ์บวร์กนัดล่าสุดกระชับมิตรแพ้ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้ไป1-2คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่โคจรมาเจอกัน ราคาวันนี้เปิดมาเป็น เร้ดบูลล์ซัลซ์บวร์กทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ เอสเคบานครับก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดเสียหายพอสมควรครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาไปแพ้ให้กับทีมที่อยู่โซนล่างๆของตารางคะแนนอย่าง KFUM ออสโลไป 2-0 ครับทั้งที่ว่าทีมเขาเหลือ 10 คนครับแต่ทำอะไรเขาไม่ได้เลยครับ เอสเคบานครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ครับในลีกของพวกเขาฟอร์มค่อนข้างจะ ก็ถามว่าดีไหมมันก็โอเคครับแต่ก็ถามว่าผิดคาดไปเยอะพอสมควรตอนนี้รั้งอันดับ3ของลีกครับ คือก็ยังมีลุ้นแชมป์อยู่ครับแล้วฤดูกาลที่ผ่านมาก็ได้เป็นตัวแทนของลีกครับโอ้ทำอันดับจนได้มาเตะแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเนี่ย ก็อยากไปเหมือนกันครับก็อยากทำให้มันดีที่สุดเหมือนกันครับทีมจากนอร์เวย์ครับ ถ้าถามว่าวันนี้เจอของแข็งไหมมันก็เจอของแข็งครับเรดบูลซัลซ์บวร์กครับทีมจากออสเตรียครับเรา จะคุ้นหูกันพอสมควรครับเรดบูลซัลซ์บวร์กเนี่ยก็เป็นทีมในเครือข่ายของอาร์เบไลซิกอะไรพวกนี้ครับไอ้พวกกระทิงแดงนี่นะครับเราจะคุ้นหูคุ้นตากันบ่อยเหลือเกินครับ แล้วในสโมสรชิงแชมป์โลกที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนส้มหล่นมาที่พวกเขาครับ ได้ไปเตะเฉยเลยครับเป็นตัวแทนจากยุโรปครับเพราะเขาเอาตัวแทนจากประเทศไหนไป2ทีมแค่นั้นเองโอ้โหค่าสัมประสิทธิ์ของพวกเขาในยุโรปครับดีก็เลยได้ไปครับแต่ก็ไม่เป็นท่าครับตกรอบแรกไปเลยครับในสโมสรชิงแชมป์โลกครับแล้วมันกระชับมิตร2นัดที่ผ่านมาก็แพ้ครับโอ้โหก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับนักเตะของเรดบูลซัลซ์บวร์กผมมองอ่ะ คือในช่วง pre-season เนี่ยนักเตะของพวกเขาแทบไม่ได้พักเลยอ่ะคือมีโปรแกรมครับตั้งแต่สโมสรโลกแล้วมันกระชับมี2นัดที่ผ่านมาแล้ววันนี้ก็ต้องมาเตะแชมป์ลีกคือโอ้โหโปรแกรมโคตรชุกเลยครับคือปกติช่วงนี้เขาสโมสรเขาจะปล่อยนักเตะครับไปพักผ่อนกับครอบครัวครับไปพักผ่อนครับ โอ้โหยาวๆเลยแต่นักเตะของเรดบูลครับ มีแต่ฟุตบอลกับฟุตบอลครับนักเตะบางคนของเรดบูลตอนนี้อาจจะคิดถึงเมียคิดถึงลูกคิดถึงเต้าครับไม่ได้เจอหน้ากันเลยครับคืออยู่แต่ที่สโมสรอย่างเดียวครับคือตอนนี้ครับ ข้อที่เห็นชัดๆเลยคือ ไอ้เรื่องความฟิตไอ้ความกระหายผมมองไอ้ SK บานตอนเนี้ยทีมจากนอร์เวย์คือตอนเนี้ยฟุตบอลลีกของนอร์เวย์มันอยู่ช่วงกลางๆของลีกคือกลางๆฤดูกาลคือมันเป็นช่วงที่ peak ของ นักเตะลีกนอร์เวย์ครับส่วนเรดบูลซัลซ์บวร์กตอนนี้มันเป็นช่วงที่พวกเขาควรได้พักแต่ไม่ได้พักอะครับคือเตะยาวๆลากมาเลยอะครับคือ บางทีมันก็เหนื่อยมันก็ล้าบางทีเตะฟุตบอลมาทั้งปีไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผมมองว่าข้อนี้ ไอ้แรงกระหายเนี่ยผมมองว่า SK บานเจ้าบ้านนะมันจะดูดีกว่าทีมเยือนนะผมมองวันเนี้ยกับราคาปอปาของเรดบูลซัลซ์บวร์กผมมองสภาพนี้นะ ผมมองเลยเรดบูลซัลซ์บวร์กอะ ไม่สามารถบุกมาชนะ SK บานได้หรอกครับ SK บานครับถึงแม้ฟอร์มนัดที่ผ่านมาจะแพ้แต่ไอ้เรื่องในบ้านของพวกเขาเล่นเกมเหย้าพวกเขาพอไว้ใจได้ครับทั้งฤดูกาลเนี่ย เปิดฤดูกาลมาเพิ่งจะแพ้ในบ้านของตัวเองแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาผมกล้าพูดเลยครับ SK บานวันนี้ปิดประตูแพ้ได้เลยครับ เรดบูลซัลซ์บวร์กวันนี้สภาพอย่างนี้ผมมองครับ เผลอๆอาจจะแพ้ SK บานเจ้าบ้านด้วยซ้ำไปครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านมองไปที่บอลรองครับมองว่าวันนี้พวกเขาจะมีผลการแข่งขันที่ดีครับกับราคาปอปาผมมั่นใจ SK บานยังไงก็ได้รับประทานครับสำหรับคู่นี้อยู่บอลรองครับรอง SK บานเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับ คู่ที่ 5 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเชลบอนพบกับคาราบักคู่นี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกคู่นี้ลงเตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับเชลบอนนัดล่าสุดของพวกเขาสามารถบุกไปถล่มฟอร์วิลเรนเจอร์4-0 ในฟุตบอลถ้วยของไอร์แลนด์ครับในส่วนของแชมเปี้ยนลีกรอบที่ผ่านมาของพวกเขาสามารถผ่านลินฟิลด์มาได้ด้วยสกอร์รวม2นัด2-1 ส่วนทีมเยือนอย่างคาราบัคครับทีมจากอาเซอร์ไบจานครับ นัดล่าสุดของพวกเขากระชับมิตรแพ้ให้กับเร้ดบูลล์ซัลซ์บวร์กไป2-1 คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่โคจรมาเจอกันราคาวันนี้เปิดมาเป็นคาราบักทีมเยือนต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3เชลบอนครับทีมจากไอร์แลนด์ครับก็ต้องบอกว่าในรอบที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าหืดจับพอสมควรครับ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับวันนี้มาโคจรมาเจอกับยอดทีมอย่างคาราบักทีมจากยอดทีมจากอาเซอร์ไบจานครับก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของอาเซอร์ไบจานครับแทบจะคุ้นหูเหลือเกินครับไอ้คาราบักเนี่ย มักจะอยู่ใน ยูโรปาลีก คอนเฟอเรนซ์ลีกอย่างเงี้ยครับพวกเขา มักจะ มาเตะตลอดเลยครับต้องบอกว่าเป็นขาประจำของอาเซอร์ไบจานเขาเลยครับต้องว่าจัดจ้านเลยครับในประเทศเขาครับคาราบักเนี่ยครับเป็นทีมชั้นนำของอาเซอร์ไบจานครับแต่วันนี้ต้องมาเยือนไอร์แลนด์ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นต่อ1ลูกครับเป็นต่อเกือบ1ช่วงตัว1ช่วงตัวแบบนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะยากครับเพราะเชลบอนเองก็ อย่างรอบล่าสุดเนี่ยก็มีประสบการณ์มาแล้วครับ ถึงแม้ใครๆจะมองว่าพวกเขาเป็นรองครับแต่พวกเขาก็เอาตัวรอดของพวกเขามาได้อะ ผมมองว่าวันนี้คือเชลบอนอ่ะมันรู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับเจ้าบ้านวันนี้คือว่าเป็นรองแน่นอนนะครับตามตัวผู้เล่นตามฟอร์มการเล่นตามประสบการณ์ของตัวผู้เล่นเนี่ย รู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับคือก็ขอให้ไม่แพ้ไว้ก่อนละกันอ่ะคือนัดแรกที่บ้านของตัวเองครับถ้าชนะได้ก็เอาครับรูปเกมของพวกเขาก็ไม่มีอะไรมากครับคือก็ตามเกมของพวกเขาไม่จำเป็นต้องไปโหมบุกโหมแลกกับคาราบักอยู่แล้วครับคือเหนียวๆแน่นๆไว้ก่อนนะครับถ้านัดนี้เสมอไปเตะนัดที่2ที่เจอกับคาราบักก็ไปวัดกันตรงนั้นมันก็ได้ไม่เสียหายครับขอแค่นัดแรกมีผลการแข่งขันที่เป็นใจพวกเขาครับที่ไม่แพ้ไปก่อนเอาจริงๆก็คือเอาตรงๆอ่ะไม่แพ้ไปก่อนก็ยังได้ลุ้นอยู่ครับไอ้คาราบักวันนี้ครับคือพวกเขาก็รู้ตัวเองดีว่าเป็นต่อคง จะหา โอกาสของตัวเองครับที่จะสบช่องสบทางเข้าไปยิงแล้วก็ได้เปรียบมาก่อนครับนัดแรกแล้วนัดที่2ก็ไปเตะที่บ้านของตัวเองอย่างเงี้ยครับ ก็รูปเกมผมมองว่าคู่นี้โอกาสที่จะยิงประตูกันก็ค่อนข้างจะน้อยครับเพราะต่างฝ่ายก็ต่างเก่งเหมือนกันครับก็ไม่อยากมีใครโดนก่อนครับโดนก่อนขึ้นมาก็เอาคืนยากเหมือนกันครับ ถ้าเอากันตามตรงอ่ะ คาราบักอ่ะโอเคกว่าครับแต่ผมมองว่าวันนี้เชลบอนอ่ะ ถ้าจะแพ้นะจริงๆอ่ะเชลบอนถ้าจะแพ้ผมมองอ่ะ ไม่แพ้ถึง2ลูกครับเต็มที่ก็แพ้แค่ เม็ดเดียวอ่ะผมให้ไม่เกินแต้มต่อเพราะไอ้คาราบักที่เห็นเลยครับในช่วงบอลกระชับมิตรที่ผ่านมาก็ยังเหมือน เหมือนยัง ปรับจูนกันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ยังขาดขาดเกินเกินนะผมมองว่าตรงเนี้ยเชลบอนน่าจะรู้ดีครับคงจะรู้ว่าต้องเล่นยังไงครับคู่นี้ผมเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมชอบและเชียร์ไปที่บอลรองครับผมมองว่าบอลรองคู่นี้ถ้าจะแพ้ ไม่เกินแต้มต่อเต็มที่ก็ยกไปเต็มที่ก็เจ้าไปครับเป็นรอง1ลูกครับสำหรับคู่นี้ครับเชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับเจ้าบ้านเชลบอนมีทีเด็ดมีดีแน่นอนครับเล่นในบ้านของตัวเองด้วยเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ คู่นี้ยืนพื้นครับรองเชลบอนเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับคู่ที่6ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง สเปนพบกับเยอรมันคู่นี้เป็นฟุตบอลหญิงครับในฟุตบอลรอบรองชนะเลิศของฟุตบอลยูโรครับโอ้โหฟุตบอลยูโรหญิงครับโอ้โหเดินทางมาถึงรอบ4ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศแล้วครับตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราครับ สเปนครับโอ้โหในรอบที่ผ่านมาของพวกเขาสามารถผ่านสวิตเซอร์แลนด์มาได้สวยงามครับ 2-0 ครับจบมาชิวๆสบายๆครับแล้วรายการเนี้ยพวกเขาโอ้โหต้องบอกว่ายิงยาวๆเลยครับชนะรวดตั้งแต่รอบแรกมายันรอบ8ทีมสุดท้ายครับโคจรมาเจอกับเยอรมันรอบรองตรงนี้ครับเยอรมันก็ต้องบอกว่าเข้ามาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องบอกว่า โอ้โหกระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับในรอบแรกก็แพ้ให้กับสวีเดนในนัดสุดท้ายถึง 4-1 ครับรอบที่ผ่านมาเสมอกับฝรั่งเศสในเวลา 1-1 ต่อเวลา120นาทีก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับต้องถึงขั้นฎีกาครับชนะลูกจุดโทษมาได้ครับ6-5โอ้โหต้องบอกว่า กว่าจะผ่านมาได้ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเยอรมันครับที่ชนะสเปนไปได้ 1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็น สเปนต่อ1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะโหดจริงๆครับสเปนโอ้โห ใครๆก็โยกให้สเปนเป็นต่อเยอะพอสมควรครับต่อตั้ง1ลูกครับ1ช่วงตัวเลยโอ้โหต่อแบบสุดๆจริงๆอะครับ แล้วทั้ง2ทีมก็ใกล้เคียงกันครับในอันดับโลกสเปนอันดับ2ครับเยอรมันอันดับ3ของโลกนะคือก็ไม่ห่างชั้นกันเท่าไหร่ครับถ้า ในโซนของฟุตบอลทีมชาติเนี่ย ทั้งหญิงทั้งชายครับคู่เนี่ยก็ใกล้เคียงกันครับโอ้โหแล้ววันนี้สเปนโอ้โหต่อตั้ง1ลูกครับโอ้โหต้องยิง2ลูกครับในเวลาครับถึงจะได้กินเต็มครับเยอรมันเองก็ไม่ยอมแน่นอนครับพวกเขามีประสบการณ์มาแล้วครับในหน้าที่ผ่านมาที่เจอกับฝรั่งเศสในการเล่นเกมยาวๆครับอย่างในช่วงต่อเวลาพิเศษหรือช่วงดวลลูกจุดโทษครับคู่นี้ถ้าตื้อกันไปยาวๆเนี่ยผมมองเลย มีสิทธิ์เสร็จเยอรมันครับเพราะเยอรมัน มีประสบการณ์หน้าที่ผ่านมาแล้วครับในการเล่นช่วงต่อเวลาช่วงยิงโทษครับ ถ้าสเปนครับ อยากจะปิดเกมไวๆอยากจะจบคืออยากจะชนะนัดนี้ผมมองไปที่ต้นเกมเลยครับมองไปที่ครึ่งแรกครับถ้าสเปนได้ออกนำก่อนผมมองว่าคู่นี้มันจบเลยครับสเปนน่าจะยิงยาวๆเลยครับ แต่มันคงจะเป็นไปได้ยากครับเพราะบอลรอบรองชนะเลิศแบบนี้แล้วคือบอลนัดเดียวมันพลาดมันตกรอบมันพลาดไม่ได้ครับ คือสเปนเองถ้าบุกเพลินๆก็อาจจะโดนสวนกลับจากเยอรมันนะครับ เยอรมันวันนี้ก็เหนียวๆแน่นๆครับตามสไตล์ของพวกเขาครับ ก็คือว่า ถามว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งไหมมันก็แข็งแกร่งครับแต่ไอ้ครั้นจะไป เล่นเกมรุกกับสเปนมันไม่ใช่ผลดีครับสเปนเนี่ยถ้าใครลองเปิดเกมรุกแรกกับพวกเขาสิโอ้โห ชุดหญิงของสเปนชุดนี้ต้องบอกว่าพร้อมจะเล่นงานอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับคู่นี้บอกเลยครับเป็นการแลกกันระหว่างเกมรุกของสาวๆสเปนครับกับเกมรับของสาวๆเยอรมันนะครับโอ้โหน่าจะสนุกครับเราจะได้เห็น ตำราเกมรุกจากสาวๆสเปนครับว่าวันนี้จะงัดไม้ไหนมาสู้กับเกมรับของเยอรมันครับเยอรมันวันนี้ก็กางตำราเกมรับสู้ไปเลยครับบอลเป็นรองก็อาศัยจังหวะสวนกลับเอาครับคือสเปนวันนี้คือเงื่อนไขของพวกเขากับราคาเนี่ยถ้าจะกินเต็มมันต้อง2ลูกครับเม็ดแรกมันต้องมาแล้วเม็ด2มันต้องตามมาคือ โอ้โหแล้วเยอรมันก็ไม่ใช่ว่าหมูหมูขนาดนั้นที่จะโดนสเปนเขา ยิง2เม็ดอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเม็ดแรกเป็นของเยอรมันอ่ะสเปนต้องพลิกยิง3ลูกผมมองว่าโอ้โห แบบนี้ผมรักไปที่สาวๆเยอรมันดีกว่าครับผมมองไปที่ว่าเยอรมันวันนี้ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกครับ ผมมองว่าบอลมันถึงเข้ารอบรองชนะเลิศมันต่อกัน1ลูกมันต่อแพงเกินไปครับถ้าเต็มที่เยอรมันจะตกรอบหรือสเปนจะชนะเข้ารอบไปผมมองเต็มที่ก็ให้สเปนชนะแค่เม็ดเดียวครับเผลอๆอาจจะไม่จบภายใน90นาทีครับอาจจะต้องไปต่อเวลาหรือดีการยิงลูกจุดโทษครับสำหรับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมรักไปที่บอลรองครับผมมองว่าวันนี้เยอรมันสู้ได้ครับถึงจะแพ้แต่ผมมองว่าไม่น่าจะแพ้เกินแต้มต่อครับสำหรับคู่นี้ยืนพื้นครับรองเยอรมันที่ราคา1ลูกครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับแถว2ส่องเกมวันนี้ครับในบทวิเคราะห์โอ้โหวันนี้ก็ต้องบอกว่า ฟุตบอลค่อนข้างจะหลากหลายอารมณ์ครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยุโรปครับใน รอบคัดเลือกครับแชมเปี้ยนลีกหรือคอนเฟอเรนซ์ลีกครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลยูโรครับก็ต้องบอกว่าแต่ละคู่มันมีความหมายด้วยกันทั้งหมดเลยครับ สรุปให้ฟังเลยครับวันนี้ครับไม่ว่าจะตัว3ดาว1ดาวครับวันดูครับว่าวันนี้ผลงานจะเป็นเช่นไรจะเป็นยังไงครับ6คู่วันนี้ครับวันนี้อาจจะไม่เยอะเหมือนปกติครับ7คู่ครับวันนี้ก็ เอาไป6คู่ครับช่วงนี้บอลมันก็มากพอสมควรครับแต่มันต้องตาต้องใจก็6คู่พอครับขอแค่ให้6คู่เนี่ย1ดาว3ดาวมาแล้วก็โอ้โหสนุกน่าดูครับคู่แรกวันนี้ครับคูลบิ04เจอกับซาลอนคู่นี้ยัดไปเลยครับสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่ง คู่ที่2ซีล่าเอฟเคเจอกับไฮจ์ดุ๊กสปลิตคู่นี้ต่อไฮจ์ดุ๊กสปลิตทีมเยือนปอปาครับ คู่ที่ 3 ซิลเคบอร์กเจอกับ KAอคูเรรี่คู่นี้รอง KAอคูเรรี่2ลูกครึ่งครับ คู่ที่4 เอสเคบรานน์เจอกับเร้ดบูลล์ซัลซ์บวร์กคู่นี้ให้รอง เอสเคบรานน์ที่ราคาปอปาครับ คู่ที่ 5 เชลบอนเจอกับคาราบัคคู่นี้ให้รองเชลบอนที่ราคา 1 ลูก คู่ที่ 6 สเปนเจอกับเยอรมันครับในฟุตบอลหญิงยูโรรอบรองชนะเลิศคู่นี้ให้รองเยอรมันที่ราคา 1 ลูกครับส่วนตัว 1 ดาววันนี้ 3 คู่ครับเอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับตัวแรกรอง KAอคูเรรี่2ลูกครึ่ง ตัวที่ 2 รอง เอสเคบรานน์ปอปาคู่ที่ 3 รองเชลบอน 1 ลูกครับส่วน 3 ดาววันนี้ครับไปเลยครับคู่แรกเลยครับคูบีเจอกับซาลอนไปที่สกอร์สูง 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับลีกนี้ครับลีกฟินแลนด์ครับไม่ว่าจะดิวิชั่น1ดิวิชั่น2ค่อนข้างจะการันตีครับเรื่องความสูงและผมก็มั่นใจว่าคู่นี้สูงแน่นอนครับเลยยกให้เป็นตัว 3 ดาววันนี้ครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลครับ ก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงาน ด้วยการกด Like กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกม สวัสดีครับ